กล้องรองของเราเองนะครับ กล้องรองของเราคือ DJI Pocket สอง นะครับ ซึ่งในเวอร์ชันที่ สอง เนี่ย มันจะตัดคำว่า Osmo ทิ้งไปนะครับ เหลือแค่ Pocket สอง ซึ่งแล้วข้อดีมันดียังไงนะครับ ความข้อดีมันเลยก็คือถ่ายชัดมากนะครับ คือแบบถ่ายมาออกแบบสวยแล้วไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับ คือจบเลย สาย Vlog ที่ไม่ทำ Activity เยอะ เน้นเที่ยวเบาๆ ไปคาเฟ่หรือจะแบบเที่ยวในเมืองอะไรเงี้ย ถือว่าตัวนี้รับจบนะครับ ถึงแม้การถ่ายแสงน้อยจะไม่ดีเท่า Action สี่ ตัวตัวนี้คุณภาพนะครับทดแทนกันได้เลยนะครับ ทีนี้ตัวที่ผมใช้อะครับก็มันจะมีสอง สองเซตเหมือนกันนั่นแหละครับ ก็มี Standard กับตัว ถ้าเป็นตัว Pocket เนี่ยแล้วเขาจะเรียกว่าตัว Creator Combo นะครับ ผมก็ใช้ Creator Combo แหละครับ อันนี้ก็จะมีเคสแข็งให้นะครับ เคสแข็งก็เวลาจะเอาเครื่องออกก็ถอดจากเคสตรงนี้นะครับนี่ตัวเครื่องเก็บไว้ก่อนนะครับ ซึ่งในเคสนะครับ มันก็จะมีตัวนี้นะครับ เลนส์ wide angle นะครับ ก็คือเลนส์ wide แหละ เพิ่มองศามาเวลาถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศเนี้ยมันจะได้กว้างขึ้นนะครับ จากปกติที่แบบเลนส์ที่อาจจะไม่กว้างเนี้ยได้วิวไม่เยอะนะครับ พอใส่เลนส์เนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัว port ที่ต่อกับตัวมือถือได้นะครับ เวลาจะใช้มือถือมอนิเตอร์อะไรเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าจบเลยนะครับ เป็นเซตที่จบนะครับ ทีนี้ในเซตตัว Creator มันจะมีหลายตัวนะครับ ที่ตูดมันเนาะ มันจะมีตัวตูด Standard แล้วก็ตูดตัวนี้นะครับ จะมีตัว Tripod มาให้นะครับ ใส่ Tripod ได้ตั้งถ่ายตัวเอง หรือจะถ่ายวิวอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาจะเรียกว่าตัว Do It All Handle นะครับ ตูดจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปจะมี Type C เสียบกับตัว Pocket สอง อยู่นะครับ ก็ทำได้หลายอย่างเลยครับ ตัวนี้มีตำแหน่งลำโพงเอาไว้มอนิเตอร์ว่าเสียงคุณภาพเป็นไงนะครับ มีเสียงรบกวนเยอะไหมมอนิเตอร์ได้ณเวลานั้นได้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับมอนิเตอร์ได้ว่าเสียงที่เราถ่ายเนี่ยเข้าหรือเปล่านะครับ กรณีที่เราแบบมีคนถ่ายให้นะครับ ตากล้องก็จะมอนิเตอร์เสียงให้ได้นะครับ ตรงนี้ ข้างหลังครับ ข้างหลังก็มีสาย Type C นะครับเอาไว้ชาร์จแบตนะครับ ส่วนข้างล่างเป็นตัว tripod นะครับ ก็คือใส่ตัวนี้ตัวเดียวจบได้เลยนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi Bluetooth ในตัวได้เลยนะครับ แล้วก็ tag กับตัวเขาเรียกว่าจับคู่นะ จับคู่กับตัวไมโครโฟนที่มาให้กับเครื่องได้เลยนะครับ ซึ่งไมโครโฟนหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เป็น ดี เจ ไอ Mic นะครับ มี Dead Cat หรือว่า Windscreen นะครับ ถ้าถอดออกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีแจ็ค สามจุดห้า มิลตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวรับเสียงอยู่ตรงนี้ครับ กลมๆเล็กๆนะครับ เวลาถ่ายแล้วแบบเสียงลมอาจจะเยอะอะไรเงี้ย เราก็ใส่ตัว windscreen ได้นะครับ ใส่เข้าไปมันจะมีเขี้ยวอยู่สองเขี้ยวเงี้ย ก็ใส่เข้าไปปุ๊บจบเลยนะครับ กันลมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวเปิดปิดไมค์นะครับ มีตัวลิงก์ตัว pair นั่นแหละครับ แล้วก็มี Type C ไว้ชาร์จแบตตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นทรานซิสเตอร์เนาะ มันไม่ใช่แบบเป็นตัวแพ็กเกจของมันนะครับ ซึ่งถ้าตัวนี้ครับ เวลาเปิดกับตัวกล้องอ่ะ มันจะ auto link ให้นะครับ pair pairing อัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราอ่ะเข้าสู่ตลาดกันก็คือกล้องนะครับ อันนี้คือ Pocket สอง นะครับ นี่ก็จะมีหน้าตาเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นตัวมอนิเตอร์เล็กมากนะครับ มองแทบไม่เห็นเลย แต่ว่ารายละเอียดทุกอย่างยังคงชัดอยู่นะครับ แต่อาจจะต้องเพ่งนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีจอยสติ๊กเนาะ มีแถมมา แล้วก็เวลาจะใส่ตัวพอร์ตลิงก์กับมือถือนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้แหละนะครับ จอยสติ๊กก็ทำได้หลายอย่างนะครับ จะซูมเข้าซูมออกเลื่อนซ้ายขวาบนล่างนะครับ มีหมดเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวใส่ เอส ดี card นะครับ ครับ ก็หน้าตาตัวกล้องคร่าวๆประมาณนี้ครับ เล็กมากครับ เล็กกว่า Action สี่ เยอะเลยนะครับ เรียวๆแบบนี้เลย บางมากนะครับ โอเค นี้จบไปแล้วนะครับ ตัวชุดตัว Creator Combo นะครับ ซึ่งตอนนี้เราทำ tripod ที่เป็นเซต Creator Combo หายนะครับ tripod คือตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม เราทำมันหายนะครับ แต่ว่าเราก็มีตัวอื่นทดแทนแล้วแหละนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ทีนี้เราก็มาดู accessory เสริมนะครับ เราซื้อมาครับ ก็มีตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ เป็น เอ็น ดี filter เอาไว้กรองแสงนะครับ เวลาแสงจ้าๆเราถ่ายอะไรเงี้ย เราก็จะตัดแสงออกนะครับ ด้วยตัวนี้นะครับ ทีนี้มี accessory อีกสองตัวนะครับ อันนี้ตัวแรกเลย ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้เวลาเราใส่ Pocket ใช่ไหมครับ กับตัวมือถือเนี่ย เราจะใส่อย่างนี้ ปกติถ้ามันไม่มีตัวนี้นะครับ ตัว accessory เนี่ย เราจะต้องเสียบ ดี เจ ไอ Pocket สอง นะครับ เข้ากับตัวตัวนี้โดยตรง แล้วทีเนี้ย ไอ้ตัว Pocket สอง มันอาจจะรับน้ำหนัก มันอาจจะพังหรืออะไร พอร์ตพังอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็เลยมี accessory ตัวนี้เป็นตัวเสริมนะครับ ใส่อย่างนี้ปุ๊บ เวลามีตากล้องเนี่ย เขาก็จะมอนิเตอร์อย่างนี้ได้เลยนะครับ มันจะเป็นการ balance น้ำหนักกันนะครับ ทำให้กล้อง หรือว่าตัวพอร์ตที่ต่อไม่พังง่ายนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงเหมาะสำหรับสาย vlog เลยนะครับ ที่ไปท่องเที่ยวแบบเป็น backpacker อะไรก็ว่าไปครับ เราจะมีตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นตัวต่อ นี่ ก็คือเสียบกับฟึบ อย่างเช่นสายสะพายกระเป๋า สมมติเราสะพายกระเป๋าอย่างเงี้ย แล้วก็ฟึบเข้าไป แล้วก็เอาตัวเนี่ย Osmo Pocket สอง ใส่เข้าไปอย่างงี้ครับ แล้วก็ถ่ายได้เลยเห็นไหมครับ เราไม่ต้องถืออะไรเงี้ย เวลาอยากถ่าย พี โอ วี มุมตัว First person อะไรเงี้ยนะครับ แล้วมือเราอยากว่างทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ใส่ได้นะครับเหมาะสำหรับสาย backpacker นะครับ ก็จบครับตัวรองเราประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ่ายทดแทนกันได้เลยนะครับ เวลาเราเอ่อไม่ได้พกกล้องหลักไป เวลากล้องหลักแบตหมดทั้ง สาม ก้อนเลยทำยังไงดีครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัว spare ได้นะครับ อันนี้ก็ถ่ายไม่ได้แย่ไปกว่ากันเลยนะครับ เดี๋ยวก็คงมี footage จากตัวนี้นะครับให้ดูว่าคุณภาพกล้องเป็นยังไงนะครับ